เตรียมสถานที่ครับสำหรับวัวออกลูก นะครับ เราก็จะเอาฟางมาปูนะครับ เพื่อให้ เป็นที่ที่น้องเขานอน นี่ครับวัวของเรา จะออกแล้ว อีกไม่นานครับ เริ่มเห็น เห็นขาแล้ว เริ่มโผล่มาละ เริ่มเบ่งครับ ตอนนี้ก็เบ่งถี่ขึ้นถี่ขึ้น เดี๋ยวลุกเดี๋ยวนอนเดี๋ยวลุกเดี๋ยวนอน แต่ยังมีอารมณ์ เคี้ยวอยู่ครับสำหรับวัวตัวนี้นะครับเป็นวัววัวสาว
เจอหรือยัง
ลูกแรก
ด่าน
อีกไม่นานครับ มาชมกัน ตอนนี้น้องก็ไปอยู่ตรง กองฟางที่เราทำไว้แล้วนะครับ สำหรับฟางที่จะใส่ไว้นี่เป็น ลักษณะฟางที่กองไว้นะครับเพื่อที่อันดับแรกคือรองตอน
มันปวด
ตอนออกลูก
มันปวด
ตอนลูกตกลงมาแล้วก็
มันปวด
สองก็คือจะช่วยให้
ไม่ช่วยเบ่ง
ลูกของเขาเนี่ย พยุงตัวได้ครับเพราะว่าพื้นที่เรามีเนี่ยเป็นพื้นคอนกรีต นะครับ พื้นคอนกรีต จะทำให้ยืนลำบากเราต้องใช้ฟาง รองเพื่อ ช่วยในการ พยุงตัวขึ้นยืนของของลูกวัว นะครับ เดี๋ยวรอกันสักครู่นะครับน่าจะไม่นานนี้นะครับเริ่มเริ่มเห็น เริ่มเห็นตัวเห็นขาแล้วครับ อีกสักครู่เราน่าจะได้เห็น น้องออกมา น้องนอนลงอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้นอนพักอยู่อีกสักพักน่าจะเบ่ง ก็ ติดตามดูนะครับ ใกล้ละ คาดว่าไม่น่าจะเกินสี่ทุ่มของคืนนี้ ดูสภาพ เหนื่อยมาก
เบ่งแล้ว
น้องยืนอีกครั้งนะครับเริ่มเบ่งทีละ เริ่มมีถุงน้ำออกมาแล้วนะครับ ใกล้แล้วครับ
เอ๊ะทำไม
เบ่งลูกเบ่ง
ตอนนี้ออกถูกท่านะครับ ขาหน้าออกมาก่อน
ได้เห็นไหม
ไม่มีปัญหาในการออกลูกนะครับ
เบ่ง
แค่รอเวลา ปล่อยเขาออกตามธรรมชาติไปนะครับ
แบ่งลูกเบงเบงเบงลูกอือ
ขาหน้าออกมาเริ่มเห็นสองข้างครับ ถุงน้ำยังไม่แตก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกใจเย็นใจเย็น ไม่ต้องลูกไม่ต้อง เดี๋ยวหมอช่วยลูก เบงลูก
ระวังชนเลยยาย
ทรมานแม่มาสี่คืนนะเมาหลี
เปลี่ยนที่แล้วครับ
แต่วันนี้มองดูอาการแล้วไม่รอดแน่
ลงกลับไปนอนใหม่ ใกล้แล้วครับ ตอนนี้เปลี่ยนสองที่สามที่แล้ว เดินไป เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ตลอด
ต้องเอาอีวาระเนี่ยไปเก็บนู่นเนี่ย ไม่งั้นมัน
สักพักน่าจะออกแล้วครับ ออกมาแล้วครับ
มันดำที่สีแบบนี้วะ
ยี่สิบสองจุดหนึ่งสาม สี่ทุ่มสิบสามนาที วัวน้อยของเรา ตัวเบลอเลย
เลียลูกเลีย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 เลยลูกเร็ว
กว่าจะออกมา เหนื่อยมากเลยครับพี่น้องครับ ใครคิดจะเลี้ยงวัว คิดดีๆนะครับ เออ ออกมาแล้วลูก สบายแล้วคราวนี้
โอ้ย กูเกือบตายฮะ
สรุปตัวผู้ตัวเมีย
ไม่รู้
ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวเมียมานะแม่บอกแล้ว
ตัวผู้หรือตัวเมีย เรียบร้อยครับ ไข่สองใบ
โอ้ย
<laughs> ตัวผู้นะครับ อ่ะ ตัวผู้กับตัวผู้ ไข่สองใบครับ ชัดเจน ตัวใหญ่สมบูรณ์
บอกนี้ใครใครสนใจอ่ะน็อตแมนโซ่มาเอาเลย
อ่า ลูก ลูกชายนัทเมนโซ่นะครับ
โอ้ย โคตรเหนื่อยเลยเฮีย